PM PM ลูกค้าเขาอยากอัปเกรด iMac ปี 2019 อ่ะ พอจะทำอะไรได้บ้างปะ
ได้เดี๋ยวกูไล่ข้างกับติดเทอร์โบให้
ไปละ
เฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอัพแรมได้ แล้วก็เปลี่ยนจาก Fusion Drive เนี่ย เปลี่ยนเป็น SSD M.2 ได้ รอได้ในวันแป๊บเดียว จัดให้ งาน easy easy อย่างเงี้ยไม่ถึงมือกูหรอก ช่างตั้มครับ
ทำอะไรวะ
เปลี่ยน SSD กับอัพแรม
เดี๋ยวกูจัดให้
จัดไป
นี่เลยของเดิมฮาร์ดดิสก์1เทแรมแม่งใส่มาแค่8จิกเองอยู่นี่ เดี๋ยวใส่ของใหม่ไปเลย SSD 1เท M.2 เร็วๆไปเลยกับใส่แรมไปเพิ่มอีกไปเลยเป็น 16 ไปเลย เดี๋ยวแกะใส่ให้ดู นี่เลยแรมอยู่นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย นี่เรียบร้อย ใส่กาวแท้ไว้เรียบร้อยเหมือนเดิม ประกบ ไม่ต้องกลัวว่าจอจะเสีย เสร็จแล้วไปทำโปรแกรม ไป
อ่ะ เสร็จแล้ว อัพแรมเป็น 16 กิก เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เป็น SSD 1 เทราไบต์เนี้ยเร็วเหมือนติดเทอร์โบแล้ว งานหมูหมูงาน onboard ก็ทำได้ ใจ iMac MacBook อ่ะ ยกกันเข้ามา ชอบกดหัวใจกดติดตาม ไป